สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับ มาชมกันต่อครับอยู่กับฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ สามขุนพลรถขุด อยู่กันที่กุดไผ่ครับ ลำห้วยบ้านกระทุ่มยิ่งเจริญตำบลดงพองอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ หลังจากที่ หยุดพักนะครับอัดเชื้อเพลิงกันมา3 คัน สานี่ฝั่งนี้นี่ ป่าเล็กกับป่าเจาะครับอยู่ตรงนี้ครับ ชั่วโมงนี้ก็เล่นโคลนกันอยู่ ป่าเล็กฝั่งนี้ป่าเจาะฝั่งนู้น ส่วนเสียทัศน์ครับนู่นครับ เดินกลับมาแล้วลงจากฝั่งนู้นเลยเปิดน้ำมาด้วย นะครับคนหาปลาเต็มเลยครับ โอ้โห นี่ครับน้ำเหลือแค่นี้นะครับ เปิดน้ำจับปลาลุยโคลนมาแล้วครับ ช่วงแรกนะครับช่วงแรก ของการลงลุยนี่ก็ ยังเล่นโคลนกันอยู่นะครับ ตักโคลนออกไปก่อน นี่วัชพืชครับ ป่าเล็ก ตอนเคลียร์ลิงก์นั้นเอา ทำเป็นเกาะให้ปลาอยู่นะครับ ตอนนี้น้ำแห้งแล้วเอาขึ้นแล้ว ขึ้นมาแล้วได้เวลาลงไปต่อครับ คราวนี้จะลงไปเล่นโคลนแล้วจะลงไปหาปลาไหลแล้วครับ ลงไปหาปลาไหลนี่เรื่องจริงนะครับ รอดูแล้วกัน
เกาไปเกามาสูบบ่
ไปลงไปแล้วไปควานหาปลาไหลในโคลน จะเจอหรือเปล่า ไม่เจอครับ ยังไม่เจอ ยังไม่เจออีก โอ้เสียทัดเดินลุยโคลนมาแล้วครับ โอ้โห มาแล้วมาแล้ว เดินลุยโคลนมาแล้วครับ เดินแบบไม่ต้องจิ้มเลยครับ มั่นใจว่าไม่เป็นไร ท่ามกลางชาวบ้านที่มาหาปลานะครับ โอบล้อมรถแมคโครไว้ ข้างบนนี่โคลนยังไม่หนาเท่าไหร่ ข้างล่างก็40-50 เซนได้แล้วครับ เดินมาเดินมา ลอยโคลนมาเลยครับ เจอหรือเปล่า คุยกันก่อน เอาไง คุยกันก่อนครับ ของป่าเล็กนี่ฟันหลุดซีกหนึ่งครับหลุดหาย เสียทัศน์น่าจะเอาอะไรสำรองมาให้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ไปแล้วไปเล่นโคลนต่อแล้ว คาดการว่าน่าจะเล่นโคลนอยู่ประมาณ 3-4 วันได้แหละครับ ล้างฟัน ล้างฟันก่อน นี่ครับฟันหล่นหายครับ
เรื่องฟัน
หลุดหายใส
ตอนหายเมื่อวานยังว่า
ตอนหายเห็นวะ
ว่าหาจะได้หาบ่เห็น
พอหายปุ๊บแล้วมองเห็นเลยใช่ไหมว่ามันแหว่ง
เออ สองสามเมื่อกี้นั่นแหละแน่เห็น
นั่นแหละถ้าเห็นเลยนี่แสดงว่าแปลก
แมน
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติเนาะป่าเล็ก
แมน
ฟันที่เรามองจ้องอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
โอ้แนมจ้องตลอดเวลาเลย
แต่ว่ามันหลุดเนี่ยตักไป ไม่น้อยกว่า 4-5 บุ้งกีแหละถึงจะรู้ว่าฟันตัวเองหล่นนี่เป็นเรื่องธรรมชาติครับ นี่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะให้มันหล่นได้ยังไงมองดูตลอดเวลาอะไรประมาณนี้
<laughs>
เขาเอาอัน ของที่สำรองมาให้ใส่ก้อนมันต่อ
แลนเดี๋ยวเขาจะเอาตัวใหม่มาอยู่ เอ๊แหวนมันกะนี่นะวะ แสดงว่าไอ้นี่สลัก บ่ดีวะ
สลักอาจสิค่ายออกเนาะ
สลักมันนั่น ตามธรรมดามันบ่แม่นจังซี่เด้ ตามธรรมดามันต้องอ้วนเต็ม มันต้องอ้วนเต็มเลยเด้คือตัวใดวะคืออยู่เนี่ยสองอันนี่ตัวนี้แหละจักมันตัวใด
นี่สองอันนี่แหละ
แมนมันต้องอ้วนเต็ม
ตัวนี้เป็นน็อต ตัวนี้เป็นน็อตตัวนี้เป็นสลักสองอัน
นี่ แมน นี่ใส่กันเหงื่อก่อนเดี๋ยวเขาจะเอาตัวใหม่มาให้ใส่อยู่ เออตรงนี้มีปักแน่เว้ย
ฟันแหว่งเป็นหนึ่งซีก
โอ้ตักเลียงชิบหายเลยดิตักไส้ เอวนี่แล้วจะไปก้น แถวว่าเสมอกันนะ บางทีมันเหลือเด้
นี่เป็นผู้ใหญ่
นี่มั้ย ระวังหักถือมือบาดมือเลย
เสียดายเย็นว่าเขาบ่กินหรอกตัวใหญ่แห้งผู้เจ้าเราสิได้อีหลีล่ะ
ไอ้
ท่านมามาน้ำกดใหม่
บ่ให้คลาดสายตาดอกแม่นวะ
ถ้าอยู่ในกดใหม่ก็ได้กับถ้าอยู่ในนี่ได้ เพราะว่ามันตัวใหญ่อยู่ จะมาเหลี่ยมมองๆเนาะ
พี่น้องมาแต่บ้านนั่นตีเนี่ย หินเหล็กไฟตี
ยังว่าเขาคือหูอ่ะ เมื่อกี้
ยังว่าเขามาเอาเมียกัน
คอยจำบอกน้อยๆได้ไหมมันที่มัน แขนเข่าเผือกไหม
น้อยๆยังกันเขาจำบักนั้นได้แล้วบอกได้ว่า
เออ
ไหนบักไหน
พ่อใหญ่อันหลังบักทอม
แขนเข่าเผือกไง
เออ เล็กไฟน่ะ ฝากโลกน้ำตาลสังคมโชคดี เขาไปแล้วเป็นผู้โชคดีเนาะ จะได้เกือบเนาะ ได้หลายตังค์ได้เนี่ย
ถอยต่อมาไว้ให้ครับ เสียทัด
ผู้ใดปลาดอกไปเลยพ่อ
ถ้าสมมติว่า4คันนี่ยืนฝั่งละ2
ตอนนั้นเพิ่นว่าอย่างกันเล็กขนาดน้อย
เอ้วัดอ่ะนี่ดิเอามันอ่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วก็มี 4แหละฟ้าบันดาลโกเบนี่เอา
มันจะ เพื่อว่าไอ้โลกก็ไพ่ให้ไหม
ลงมาแบบนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวโซ่ตกในโคลนนี่
ไอ้ที่ไหนเออบอกเต้เลยมาแรง
ยุ่งวุ่นวาย
นี่เบอร์พันโยมจะที่โทรบอกว่า เนี่ยก็ไพ่เลย
ไหนตัวไหน จ้า
ยัดใส่เข้าไปแล้วครับ
โอเค หนึ่งสอง
พอได้เนาะ
ลบ
ถึง พอได้พอได้
พกมือเลยนี่เอา
แหลมฟันหนึ่ง
ไปขอทุ่ม
นะครับเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนมายังไม่นานครับ แต่ว่าหล่นหายซะก่อน ต่อไปก็จะไปลุยต่อครับ
ยังที่เสียพอเนาะ
โยกันโยกันไทยเด้อ
ได้เวลาลงไปลุยต่อครับ ไปแล้วปลาเล็ก เข้าประจำตำแหน่งครับ เสียทัศน์นี่จะเดินลุยอยู่ด้านล่างครับ คอย ส่งให้กับ ฝั่งป๋าเล็กบ้างฝั่งป๋าเจาะบ้าง ป๋าเล็กกับป๋าเจาะนี่ก็จะตัก นะครับตักขึ้น ออกจากพื้นที่เลย ไอ้โคลนเละๆเนี่ย ชั้นค่อนข้างหนาครับเพื่อง่ายต่อการขุดลอก แนวเขตที่จะขุดลอกก็คือ สังเกตดีๆครับ มีเสาขาวๆตรงที่เสียทัดเอื้อมมือมาถึงนั่นแหละคือแนวเขตของการขุดลอกระดับความลึก ส่วนแนวที่ป๋าเล็กยืนอยู่นี่ก็คือจุดที่จะวาง คันคูนะครับ ของป๋าเจาะก็ เท่าๆกันเลยครับเข้ามาอีกประมาณ จุดที่ป๋าเจาะเอื้อมลงมา อีกนะครับ นี่เสาสังเกตเสาเล็กๆนี่เสานี่ เสียนแหคนหาปลาก็พร้อมหน้าพร้อมตาแล้วครับ ลุยกันต่อไปครับสามขุนพล สำหรับผมพักกันไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ